เช้าวันที่ 4 เดือน 4 วันประตูพรท่าน 44 เปิดมาใน YouTube ไม่มีอะไรนอกจากข่าวนะคะ หุ้นหนีตาย ข่าวภาษี ข่าว ยกเลิกจ้างงาน นะคะ หุ้นหายนะ <laughs> ค่ะ ก็เคยบอกแล้วไงคะว่าตลาดหุ้นระบบการเงินเก่าธนาคารต้องพัง มันคือผัง มันคือแผนของฝ่ายแสง นะคะที่สร้าง ที่เขียนโปรแกรมมาแบบนี้ นะคะลุงทรัมป์เดินเกมอย่างที่ครูดาโพสต์ไปเนาะ ก็บอกแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเกมนะคะที่ จะให้พัง นะคะ และถ้าใครได้ฟังวิดีโอนี้เนาะครูดาก็ได้ คืออาจารย์ทวีสุขได้พูดไว้ดีมาก ก็คือทุกอย่างได้มีการวางแผนมาหมดแล้วท่านก็พูดค่ะว่าที่ให้มันเกิดอยู่เนี่ยก็คือได้วางแผนมาหมดแล้ว ระบบเก่าต้องพังทั้งในหยาบและละเอียดถึงจะเกิดใหม่ได้อันนี้คือ ความรู้สึกที่ครูดาสัมผัสได้นะคะ เกมในหยาบ ลุงทรัมป์ถึงต้องทำให้พังไงคะการแยกขั้วจะเห็นชัดมากขึ้น โลกนะคะ ก็จะเห็นชัดมากขึ้นว่าใครที่ตื่นรู้แล้วก็อยู่อย่างสงบสงบสบายไม่ร้อนรนไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ส่วนใครที่ยังอยู่ในมิติที่3ของพลังงานความถี่เก่าก็จะเจอเยอะอยู่ นะคะ ระบบเก่าเนี่ยมันซ่อมแซมไม่ได้แล้วนะคะถึงต้องมีการรีเซ็ตโลกใหม่การเงินใหม่ นะคะ คนที่ตื่นรู้แล้วจะเข้าใจว่าสิ่งที่ลุงทรัมป์กำลังทำให้เกิดขึ้นนี้เป็นการล่มสลายเพื่อการเกิดใหม่ค่ะ เนาะ ค่ะตามนี้เลยเพราะว่า ไม่มีค่ะไม่มีที่ว่าอย่างแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยมันคือการทำขึ้นมาให้เกิดอะค่ะ ส่วนในละเอียดเนี่ย แน่นอนค่ะโลกเข้าเคลื่อนเข้าสู่มิติที่5และกำลังเปิดใช้แล้วด้วย นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่าน ที่ เข้าใจนะคะตื่นรู้แล้ว เนาะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่าน ที่ มีบัญชีเหรียญพาย เหรียญพายจะออกมาแน่นอนค่ะแต่จะออกมาเพราะหลังจากที่โลก ได้รับการเปลี่ยนแปลงหมายถึงกับเปลี่ยนขั้วให้เห็นชัดมากเลยค่ะ ระหว่างมิติที่3ที่มีความขาดแคลนสงคราม การประท้วง นะคะ เดี๋ยวภาษีโน่นเยอะแยะไปหมดเลยความกังวลต่างๆแต่ ในโลกใหม่ ที่ สำหรับผู้ที่ตื่นรู้แล้วนะคะท่านที่ตื่นรู้แล้วเนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมี ไม่สนใจแล้วว่าโลกในมิติที่3นั้นจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ เราก็จะส่องแสงสว่างต่อไปเพื่อไปช่วยปลุกเพราะไปช่วยในทางหยาบไปพูดไปบอกคนไม่เชื่อค่ะ เนาะแล้วมันทำให้มีแรงต้าน ปล่อยให้ข้างบนทำปล่อยให้ธาตุธรรมและแก ฝ่ายแสงธรรมนะคะ เรานั่งอย่างเดียวเชื่อมกับแหล่งที่มาศักดิ์สิทธิ์นะคะของพลังงานพลังบุญศักดิ์สิทธิ์ พลังงานของธาตุธรรม พลังงานบริสุทธิ์ของจักรวาล หากครูดาไม่นั่งหากครูดาไม่มาพบสิ่งต่างๆนะคะเกิดขึ้นกับตัวครูดาแล้วก็ครอบครัว นะคะครูดาก็ คงไม่เชื่อเหมือนกันครูดาถึงได้เข้าใจผู้ที่ยังไม่ตื่นนะคะเพราะเขายังไม่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองเหมือนอย่างตัวครูดาเนี่ยหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำแล้วมีดวงแก้วมา รับมาคลุมไว้ แล้วอาการทางกายภาพขณะที่ คลื่นรังสีสุริยะลงมานะคะ เพื่อสั่นสะเทือนโลกใบนี้ ครูดาเจอทุกอย่างเต็มๆนะคะเจอเต็มๆเจอทุกอย่าง จนมาถึงวันนี้ เนาะแสงสว่างในตัวเรา มันสว่างขึ้นมันเลยทำให้ชีวิตเนี่ยเบาสบาย ราบรื่นในทุกๆอย่างมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมีกินอยู่อย่างสุขสบาย ค่ะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะคะ มีเวลา ทำสมาธิอยู่กับธรรมชาติกลั่นโลกให้ใสสะอาด สิ่งที่ครูดาเห็นในสมาธินั้นไม่ธรรมดา นะคะไม่ธรรมดา มันคือนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คุณต้องปฏิบัติคุณถึงจะเข้าใจ เมื่อนั่งแล้วเราเชื่อมใจกับพลังบริสุทธิ์แล้วแล้วเราจะเข้าใจ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ขุดเหรียญพายต่อไป เดี๋ยวมาแน่ นะคะมาแน่ ครูดาเคยบอกแล้วว่าเหรียญพาย เป็นสิ่งที่จักรวาลมอบมาให้กับชาวโลกคือความมั่งคั่งที่จักรวาลมอบมาให้กับชาวโลก แล้วตัวครูดาอยู่ๆรู้ได้ยังไง ก็ มันคือหน้าที่เนาะที่ตัวเองได้รับความมั่งคั่งนี้เป็นบุญของครูดาด้วย และได้มาช่วยกระจาย นะคะ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเรื่องราวต่างๆครูดารู้มาก่อนได้ยังไง ข้อเมื่อคุณอยู่ในพลังงานของการตื่นรู้ คุณจะทราบทุกอย่าง สิ่งนี้มันได้วางแผนมาหมดแล้ว และมาเพื่อชนะเท่านั้น โลกจะมีการแยกขั้วให้เห็นนะคะ แบบชัดเจนมาก ชัดเจนมาก และทุกวันนี้ลองย้อนกลับไป ลองมอง หมายถึงว่าลองมองดูในข่าวต่างๆอ่ะ จริงไหมที่ครูดาเคยมาเล่าให้ฟังอยู่ตลอดนะ อันนี้ครูดาพูดถึงข้อความนี้ถึงนักเรียนของครูดาเนาะ เล่าให้ฟังอยู่ตลอดค่ะ ว่าจะเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้น 4 ปีกว่ามาแล้วนะคะ ที่ครูดามาอยู่ในจุดยืนนี้ มายืนอยู่จุดนี้ ก็ค่อยๆบอกพวกเขาตลอด บางคนก็ฟัง บางคนก็ไม่เข้าใจ ก็แล้วแต่บุญ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่กำลังบุญ ตัวครูดาเองไม่ใช่เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้รู้ ไม่ แต่ตัวครูดาเป็นเหมือนทางผ่านของพลังงานของธาตุธรรม ของมหาปูชนียาจารย์ องค์มหาปูชนียาจารย์ทุกๆพระองค์ เป็นทางผ่านของพลังงานของบริสุทธิ์ของจักรวาล เราไม่รู้ด้วยตัวเอง แต่สิ่งเนี้ยมันผ่านไปเหมือนตัวครูดาเนี่ยเป็นเหมือนคลื่น เหมือนตัวกระจายความสัญญาณโทรศัพท์อะค่ะ รับแล้วก็ช่วยกระจาย ในละเอียดก็เหมือนกัน เราก็ทำแบบนี้ และเมื่อตัวเราไปเชื่อมสัญญาณอยู่กับสิ่งไหน เราถึงได้รับความรู้ได้รับข้อมูลนะคะ ความชัดเจนก็มาจากสิ่งที่เราเชื่อมอยู่ ก็อารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นทำใจนิ่งๆอยู่กับธรรมชาตินะคะ ใจถึงแม้แผ่นดินจะไหว แต่ใจเราไม่หวั่นไหว เดี๋ยวก็ผ่านไป โลกกำลังล้างอยู่ ใต้พิภพนั้นเป็นที่ที่อยู่ของฝ่ายมืดเนาะ ฝ่ายมืดคืออะไร มืดกับสว่างอยู่ในตัวเรา แต่พลังของความมืดมิดเนี่ยมันถูกควบคุมด้วยมารนะคะ ที่ต้องการที่จะคุมโลก ซึ่งพวกเขาเนี่ยได้ผสมพันธุ์กับ โดยถ้าเรารู้จักชาวยิว ยิวที่แท้จริงเนี่ยเป็นคนดีนะ สงครามที่เกิดมันไม่ได้เกิดมาจากยิวที่แท้จริง แต่มันเป็นยิวปลอม นี่แหละยิวที่มาผสมพันธุ์เพื่อจะครองโลกใบนี้แหละนะคะ เราจะดูว่าพวกคนรวยเหล่านี้อย่างสกุลโรธชัยเห็นไหมคะ ทุกอย่างเป็นของเขาหมดอะนะคะพูดง่ายๆว่าระบบการเงินการธนาคารทุกอย่างอะบริษัทห้างร้าน พวกเขามีส่วนทั้งนั้นอะภาษีที่ให้เราใช้ให้เราจ่ายกันเนี่ย พวกเขามีเอี่ยวกับการบริหารประเทศอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถูกควบคุมด้วยระบบการเงินทำงานเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอกินพอใช้ต้องมาจ่ายภาษี จ่ายภาษีเสร็จ เงินหักเงินเดือนเสร็จ ภาษีหักจากเงินเดือนเสร็จก็มาจ่ายภาษี อาหารความเป็นอยู่ยารักษาโรคอีก เขาควบคุมเราด้วยศาสนาด้วยความเชื่อที่แตกต่างกันทำให้ มนุษย์โลกทะเลาะกันเองฆ่าฟันกันเองเพราะความเชื่อที่ต้องของฉันสิถูกของฉันสิถูกเห็นไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากศูนย์กลางกาย ถ้าใจเราหยุด ใจเราไม่เร่าร้อน ร้อนรุ่มมาค่ะ ก็จะไม่เป็นอะไร เพราะมารควบคุมเราไม่ได้เขาควบคุมเราด้วยความถี่ โฮโลแกรมมิติที่3เมื่อ ใจเราไม่หยุด เขาควบคุมเราได้เขาเห็นความคิดของเราเขารู้ว่าเราคิดอะไร เขาก็ยิ่งสอดมันก็ยิ่งดึงมาอีกมันเป็นพลังงานเนาะ เมื่อไปเชื่อมกับอะไรก็จะดึงสิ่งนั้นแหละมาอีก ถ้าคิดว่าชีวิตขาดแคลนชีวิต มีความทุกข์ชีวิตเกิดมาใช้กรรมก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละ ความถี่ที่เขาควบคุมเราเนี่ย มันแช่อิ่มอยู่ในร่างกายของเรา นะคะ มืดกับสว่างมันแช่อิ่มอยู่ในร่างกายของเราพระพุทธเจ้า ท่านถึงสอนให้เรา นะคะ เลิกคิดโลภโกรธหลงอะค่ะเพราะมันแช่อิ่มอยู่ในตัวเราความรู้สึกเหล่านี้ หลวงปู่สอนให้เรา ทำใจหยุดใจนิ่งเพราะหยุดคือตัวสำเร็จครูดาก็ขอยืนยันจากความรู้สึกของตัวเองเมื่อใจเราหยุดเบาสบายสงบ ใจก็จะแบบแผ่ขยายเป็นหนึ่งเดียวแผ่ขยายกับพลังงานบุญศักดิ์สิทธิ์ เราก็ไม่มี ความทุกข์ใดๆอีกเลยในใจของเราวันคืนผ่านไป กรรมที่อยู่ในตัวเราก็ค่อยๆล้างออกไปล้างออกไป ชีวิตใจของเราก็จะใสสะอาดขึ้นสว่างขึ้น ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมี ก็เข้ามาหาตัวเรามาบุญกุศลนะคะก็จะมาหล่อเลี้ยงให้เรามีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก มากขึ้นไปอีกโดยที่แบบ เฮ้ยเราเคยทำงานเยอะมากเลยนะแต่ก่อนอะ แล้วความอุดมสมบูรณ์ก็มีแต่ไม่เคยเพียงพออะยังต้องทำงานเยอะขึ้นไปอีก แต่ตอนนี้ เราอยู่เฉยๆนะนิ่งๆสบายๆแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นี้ เหลือเฟือนะเหลือเฟือจริงๆโดยเฉพาะ เมื่อบัญชีเหรียญพายเปิดใช้งานแล้วอย่างเป็นทางการในราคา GCV แล้วเราจะเข้าใจสิ่งที่ครูดาเล่ามาทั้งหมดนี้ ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นและศรัทธา นะคะมีความเชื่อมั่นและศรัทธา ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆสาธุค่ะ เชื่อว่าเมื่อสงครามเศรษฐกิจผ่านพ้นไปได้ เราก็จะมีความมั่งคั่ง มนุษย์ก็จะมีความมั่งคั่งนะคะ คุณอาเชื่อนะคะว่าที่ลุงทรัมป์ค่ะสามารถประกาศสิ่งต่างๆ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆแบบนี้ได้อะค่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นผังเป็นแผนที่ได้วางมาดีแล้ว และท่านต้องคือฝ่ายแสงเนี่ย ต้องมีเงินสำรอง ต้องมีทองคำสำรองมาช่วยชาวโลกแน่นอน แต่ตอนนี้ป่วนให้มันพัง เพื่อที่จะให้ชาวโลกตื่นมากกว่านี้ เดี๋ยวอาหารการกินนะคะ สินค้าไม่มีอะขาดตลาดอีกอะมันคือสิ่งที่เขาบอกมาแต่ต้นแล้วอะค่ะ ว่าจะเป็นประมาณนี้ หลังจากที่ทุกอย่างพังนะคะ ระบบธนาคารตลาดหุ้นพัง ระบบการเงินใหม่ก็จะเกิดขึ้น ก็นี่แหละค่ะ คือการ reset ที่จะมาช่วยชาวโลกนะคะ reset โลกใหม่การเงินใหม่เพื่อที่จะมาช่วยเหลือชาวโลกนะคะ ทีนี้หลังจากผู้คนมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมีแล้ว ก็จะเกิดความเชื่อก็จะเป็นสงครามความเชื่อละทีเนี้ย เพราะฉะนั้นบุคคลที่สอบผ่านแล้ว ตื่นรู้แล้ว ก็จะเข้าใจ แต่คนที่ยังไม่ตื่นรู้ พวกเขาก็ยังมีแรงต้านเยอะ เราก็ต้องปล่อยไปก่อน เอาตัวรอดก่อนเนาะ ไม่ว่าจะสายเทพไหนก็พูดอารมณ์ประมาณเดียวกันนะคะ นะคะ ก็ทำให้มันพังอะฮะทำให้มันพัง จะได้เกิดใหม่